ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กันนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครั้งนี้มาพบกับ Teacher นพดลหรือ Teacher ร็อกกี้ในรายวิชาภาษาไทยออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กันนะครับ ในครั้งนี้ Teacher ร็อกกี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการเขียนเรียงความนะครับ จะเป็นอย่างไรกันนั้นเรามาเรียนพร้อมกันได้เลยนะครับ และเราก็มาต่อกันในเรื่องที่สี่นะครับ การเขียนเรียงความ การเขียนเรียงความคือ เป็นการเขียนบรรยายถ่ายทอดความรู้สึก ความคิด และประสบการณ์ของผู้เขียนสู่ผู้อ่าน ทำให้ผู้อ่านได้รับความรู้ ความเพลิดเพลิน และความคิดใหม่ๆ จากการอ่านนะครับ และในส่วนของหลักการเขียนเรียงความนะครับ แบ่งแยกเป็นอีก ห้า หัวข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง ตั้งจุดประสงค์ให้ชัดเจนว่าจะเขียนเรื่องนั้นไปแนวทางใด ให้ใครอ่าน เพื่อจะได้เลือกใช้ถ้อยคำและเนื้อเรื่องให้เหมาะแก่ผู้อ่าน สอง วางโครงเรื่องให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ เพื่อกำหนดขอบเขตการดำเนินเรื่อง จัดลำดับความคิด และจัดหาข้อมูลอย่างมีระบบโดยใช้แผนภาพความคิด สาม เขียนโครงเรื่องตามลำดับให้สัมพันธ์กันตั้งแต่ต้นจนจบ สี่ เขียนเปิดเรื่องหรือคำนำให้น่าติดตาม แล้วนำเข้าสู่เนื้อเรื่องที่ได้ทั้งสาระ ความรู้ ความคิด และความรู้สึกที่ถ่ายทอดอย่างชัดเจนและสร้างสรรค์ และ ห้า สรุปประเด็นที่กล่าวมาทั้งหมด ฝากข้อคิด ข้อเสนอแนะ ให้ความประทับใจ หรือนำไปคิดต่อยอดได้นั่นเองนะครับ และในส่วนประกอบขององค์ประกอบการเขียนเรียงความนะครับ มีอยู่สามหัวข้อนะครับ หนึ่ง คำนำ เป็นข้อความนำเรื่องเพื่อให้ผู้อ่านเกิดความสนใจในเรื่องนั้น อาจเกิดขึ้นด้วยบทกลอน ภาษิต คำคม ปริศนาคำทาย หรือเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญนะครับ สอง เนื้อเรื่อง เป็นข้อความแสดงสาระสำคัญของเนื้อเรื่อง ให้สอดคล้องกับชื่อเรื่อง การเขียนเนื้อเรื่องอาจมีหลายย่อหน้า ซึ่งขึ้นอยู่กับการดำเนินเรื่อง สาม สรุป เป็นข้อความสุดท้ายของเนื้อเรื่อง เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจอย่างชัดเจน ถึงความคิดเห็น และความต้องการของผู้เขียน ตลอดจนข้อเสนอแนะที่น่าสนใจ และบทสรุปนี้อาจจบด้วยบทกลอน สุภาษิต คำคมที่น่าประทับใจนะครับ และในส่วนของการปรับปรุงงานเขียนนะครับ การปรับปรุงงานเขียนก็คือ จะนำเรียงความที่เขียนเสร็จแล้ว มาอ่านเพื่อตรวจสอบ เพิ่มเติม หรือแก้ไขเนื้อหา การใช้ภาษา การเขียนสะกดคำ เพื่อให้ถูกต้องสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ และนี่คือตัวอย่างของการเขียนเรียงความนะครับ Teacher Rocky ได้ยกตัวอย่างของเรื่อง สามัคคีคือพลังช่วยสร้างชาตินะครับ มีเนื้อหาใจความว่า ความสามัคคี ความหมายในพจนานุกรม หมายถึง ความปลองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในสังคม ในความคิดของผมคิดว่า ประเทศของเราเปรียบเหมือนครอบครัวใหญ่ ซึ่งมีพระพุทธศาสนาเป็นหลักสำคัญในการดำเนินชีวิต และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนทุกคน โดยการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มาใช้ในแนวทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ซึ่งจะส่งผลให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครอบครัวที่ประสบความสำเร็จได้ ครอบครัวนั้นจะต้องมีความรักใคร่ ความสามัคคีกัน ปรองดองกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน รู้จักให้อภัยกัน เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเป็นพลังในการช่วยสร้างชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ในส่วนของประเทศไทยเรานะครับ ได้มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกคน เพราะทุกคนได้อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ว่าจะเป็นคนชาติใด ภาษาใด หรือศาสนาใดก็ตาม ต่างก็ซาบซึ้งดีว่า ผืนแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีแห่งนี้ มีทั้งความรัก ความเมตตา ความเอื้ออาทร ความชุ่มฉ่ำร่มเย็น แผ่ครอบคลุมไปทั่ว แม้ในสังคมไทย หรือชาติไทยของเราทุกวันนี้ มีปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันเอง หรือมีความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหน ไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็ตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ก็ทรงช่วยทำให้บ้านเมืองของเราอยู่รอดปลอดภัยมาโดยตลอด พระองค์ทรงงานหนักเพื่อประชาชนและเพื่อประเทศชาติของพระองค์ แต่เพราะคนในชาติของเราขาดความสามัคคีไม่ปลองดองกัน จึงทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย ผมอยากเห็นคนในชาติสามัคคีและรักกันนะครับ เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา เพราะคนไทยคือคนที่รักความสงบ อยู่ร่วมกันกับเพื่อนร่วมชาติ ทุกศาสนา ทุกเผ่าพันธุ์ได้อย่างสันติ ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า การทำให้บ้านเมืองคงอยู่นี้เป็นงานที่ยากลำบาก เพราะว่าคนที่อยู่ในประเทศย่อมมีต้องมีความขัดแย้งกันบ้าง เหมือนคนในครอบครัวอยู่ใกล้ชิดกันก็อาจจะขัดแย้งกันได้ แต่ว่าเมื่ออยู่ในครอบครัวเดียวกัน คือประเทศชาติก็เป็นครอบครัวใหญ่ ต้องรู้จักให้อภัยกัน รู้จักปองดองกันให้ดี ซึ่งพระบรมราโชวาทดังกล่าว หากคนในชาตินำมาปฏิบัติ โดยเริ่มจากการรู้จักให้อภัยกัน รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน ปรองดองกัน ความสามัคคีก็จะเกิดขึ้นได้ เพราะความสามัคคีคือพลังช่วยสร้างชาตินะครับ ผมอยากเห็นคนไทยทุกคนรักกัน และช่วยกันหวงแหนแผ่นดินบ้านเกิด ไม่ให้ใครมาแบ่งแยกแผ่นดินของเรา เหมือนกับบรรพบุรุษของเราที่เอาเลือด เอาเนื้อ และเอาชีวิตนะครับ รวมพลังการต่อสู้เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อลูกหลานไทยได้อยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินไทย มาจนทุกวันนี้ ก็เพราะทุกคนมีความรักใคร่สามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถ้าหากพวกเรารู้จักรักสามัคคีกัน รวมพลังกันเพื่อชาติ เพื่อแผ่นดิน และเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ไม่ทะเลาะกัน อย่างที่เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆ ประเทศชาติของเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข มีรอยยิ้มให้กันและกัน ดังบทกลอนที่ว่า รักกันเหมือนพี่ ดีกันเหมือนน้อง ปรองดองกันเหมือนญาติ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินนะครับ จากตัวอย่างการเขียนเรียงความของ Teacher Rocky ที่ได้แนะนำให้นักเรียนไปนะครับ Teacher Rocky ได้หยิบของเด็กชายพานุศรีสวนันท์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนโสมาภากรุงเทพมหานครนะครับ ได้มาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนในการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ Teacher Rocky ได้สอนในเรื่องของการเขียนเรียงความและยกตัวอย่างให้นักเรียนไปแล้วนะครับ ในครั้งนี้ Teacher Rocky ก็ได้มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ศึกษากันด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรกันนั้น เราไปติดตามพร้อมกันได้เลยนะครับ
การเขียนเรียงความ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเรียงความกันนะคะ ถ้าน้องๆอยากทราบวิธีการเขียนเรียงความที่ถูกต้อง ตามพี่มาได้เลยค่ะ นักเรียนจ๊ะ มีใครได้อ่านประกาศการประกวดแข่งขันเขียนเรียงความที่ติดไว้ที่บอร์ดวิชาการกันบ้างหรือเปล่าคะ ปุ๊กไปอ่านมาแล้วค่ะคุณครู มีปุ๊กได้ไปอ่านคนเดียวเองเหรอจ๊ะ จอยกับเมย์ก็ได้ไปอ่านมาแล้วเหมือนกันค่ะ ดีมากจ้ะสำหรับคนที่ได้ไปอ่านมาแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ได้ไปอ่าน ช่วงพักกลางวันไปอ่านด้วยนะจ๊ะ เพราะครูมีการบ้านให้ทำเกี่ยวกับการประกวดเขียนเรียงความครั้งนี้ การบ้านอะไรล่ะคะครู การบ้านที่ครูบอกคือครูจะให้นักเรียนทุกคนเขียนเรียงความส่งเข้าประกวดครั้งนี้จ้ะ แต่พวกเราเขียนเรียงความไม่เป็นนะคะครู ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้พวกเราจะเขียนส่งประกวดได้ล่ะคะ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปนะจ๊ะนักเรียน เพราะว่าวันนี้ครูจะมาสอนเขียนเรียงความจ้ะ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ตั้งใจฟังกันดีๆนะจ๊ะนักเรียน การเขียนเรียงความนั้นเป็นการเขียนแสดงความคิด ความรู้สึกของตัวเราเอง โดยเราจะต้องใช้คำและสำนวนภาษาในการเขียนที่ถูกต้องเหมาะสมกับเนื้อเรื่องด้วยนะจ๊ะ เรียงความนั้นจะประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญสามส่วนด้วยกัน คือคำนำหรือส่วนนำเรื่อง เนื้อเรื่อง สรุป คำนำหรือส่วนนำเรื่องคืออะไรล่ะคะ คำนำหรือส่วนนำเรื่องก็คือส่วนที่ผู้เขียนจะต้องเขียนจูงใจให้ผู้อ่าน อยากติดตามและอ่านต่อ ซึ่งเราอาจจะนำด้วยสำนวนภาษา คำคม บทร้อยกรอง หรือจะเป็นคำถามเพื่อชวนให้ติดตามหาคำตอบก็ได้ โดยเราจะต้องพยายามทำให้มีการเชื่อมโยงไปสู่เนื้อเรื่องได้อย่างน่าติดตาม เนื้อเรื่องล่ะคะครู เนื้อเรื่องคืออะไรล่ะคะ เนื้อเรื่องก็คือ ส่วนที่ผู้เขียนจะต้องเรียบเรียงถ้อยคำสำนวนในการนำเสนอข้อเท็จจริง และรายละเอียดที่สอดคล้องกับเรื่อง หรือแนวคิดของเรื่องที่กำลังเขียน การลำดับความมีความสำคัญมาก หากมีเรื่องที่จะกล่าวถึงหลายเรื่องให้จัดลำดับและเขียนเป็นย่อหน้า โดยแต่ละย่อหน้ามีความสำคัญเพียงใจความเดียว แต่ละย่อหน้าต้องต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันจ้ะ การสรุปล่ะคะครู จะต้องสรุปอย่างไรล่ะคะ การสรุปก็คือผู้เขียนจะต้องสรุปความคิดและความต้องการของผู้เขียน อาจนำสุภาษิต คำคม บทร้อยกรองที่สอดคล้องกับแนวคิดหรือเนื้อเรื่องมาลงท้ายไว้ เอาล่ะจ้ะนักเรียน คราวนี้เรามาดูลักษณะของเรียงความที่ดีกันดีกว่า นักเรียนตั้งใจดูให้ดีนะจ๊ะ จะได้เขียนเรียงความได้ถูกต้อง และเป็นลักษณะของเรียงความที่ดี ค่ะ เรียงความที่ดีนั้นควรมีลักษณะดังนี้จ้ะ รูปแบบจะต้องถูกต้อง มีส่วนประกอบครบสามส่วน คือคำนำ เนื้อเรื่อง สรุป การลำดับความคิดต้องดี มีความต่อเนื่องและไม่วกวน เนื้อหามีความชัดเจน ตรงกับชื่อเรื่อง หรือแนวคิดของเรื่องที่เราเขียน ในการเขียนเรียงความจะต้องใช้ภาษาถูกต้องตามหลักภาษาไทย สำนวนภาษามีความสละสลวย สุภาษิต หรือบทร้อยกรองที่นำมาใช้ประกอบเนื้อเรื่อง ต้องให้มีความสอดคล้องกัน และในการเขียนเรียงความที่ดี เราควรเขียนให้มีข้อคิด แสดงความคิดเชิงสร้างสรรค์ หรือมีความแปลกใหม่อยู่ด้วย เอาละเรามาดูขั้นตอนการศึกษาและพัฒนาการเขียนกันนะจ๊ะ อันดับแรกเราต้องอ่านเรียงความที่ชนะการประกวดหลายๆสำนวน เขียนแผนภาพความคิดและกำหนดหัวข้อย่อยที่ผู้เขียนเรียงความนำเสนอ เปรียบเทียบแผนภาพความคิดของเรียงความแต่ละเรื่องที่นำมาศึกษา เลือกรูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจ ลองเปลี่ยนเรื่องและกำหนดหัวข้อย่อยลงในแผนภาพความคิดของตัวเอง จากนั้นเราก็เริ่มลงมือเขียนเรื่องตามแผนภาพความคิดของตนเอง โดยคำนึงถึงลักษณะของเรียงความที่ดีเสมอ ขั้นตอนสุดท้ายปรับปรุงผลงานและฝึกเขียนเรียงความจนเกิดทักษะ จนสามารถกำหนดวิธีการนำเสนอเรื่องราว โดยใช้สำนวนภาษาที่สละสลวยได้ด้วยตนเองทั้งหมด ในการเขียนเรียงความนั้นก็มีข้อควรระวังในการเขียนอยู่ด้วยนะจ๊ะ อย่างไรล่ะคะครู ก็คือว่าการเขียนคำที่มีมากกว่าหนึ่งพยางค์ซึ่งแยกไว้ต่างบรรทัดกันนั้น เรียกว่าการฉีกคำทำให้ความหมายของคำคลาดเคลื่อนไปจากเดิม ดังนั้นจึงควรเขียนคำทั้งคำไว้ในบรรทัดเดียวกัน หากไม่มีเนื้อที่พอให้เลื่อนคำนั้นไปเขียนในบรรทัดต่อไปจ้ะ ครูคะ ช่วยลองยกตัวอย่างให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นครูจะยกตัวอย่างให้ดูสักสองคำนะ มาดูที่ประโยคแรกกันก่อนเลย คำเหล่านี้เพื่อนคิดว่ามาจากสำเนียงภาษาใด คำว่าสำเนียงจะต้องอยู่บรรทัดเดียวกัน จึงจะถูกต้อง ประโยคต่อมาคือพิมพ์ต้องช่วยบอกขั้นตอนการทำโครงงาน คำว่าขั้นตอนจะต้องอยู่บรรทัดเดียวกัน จึงจะถูกต้อง น้องๆ คะ ตอนนี้ก็หมดเวลาสำหรับคาบนี้แล้ว หากมีโอกาสได้เขียนเรียงความครั้งใด อย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปในวันนี้ไปปรับใช้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ Teacher Rocky ได้ให้นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอในเรื่องของการเขียนเรียงความนะครับ นักเรียนพอจะทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันบ้างแล้วใช่ไหมครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ Teacher Rocky ได้ทำสรุปเนื้อหา เพื่อจะให้นักเรียนได้เข้าใจในเรื่องของการเขียนเรียงความ จะเป็นอย่างไรกันนั้น เราไปติดตามสรุปพร้อมกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือในส่วนสรุปความรู้ของเรื่องการเขียนเรียงความนะครับ การเขียนเรียงความประกอบด้วยคำนำ เนื้อเรื่อง และสรุป เป็นการเขียนเพื่อถ่ายทอดความรู้ ความคิด และความรู้สึก และความเข้าใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ผู้เขียนเรียบเรียงด้วยถ้อยคำที่สำนวน ที่สละสะสวย อ่านง่าย เพื่อให้ผู้อ่านได้เข้าใจในสิ่งที่ผู้เขียนต้องการถ่ายทอดนะครับ แล้วยังไงเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย